น้ำน้ำมันลดลงมากเลย
อืมน้ำมันลดลงยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่น้ำมันลดทุกคนดูดิ โอ้ทุกคน
พี่อะไรพี่
ผมผมโดนผึ้งต่อยนะ
ฮะ
โอ้โหดูดูรังมันดิทั้งรังอ่ะ น้องวินเห็นปะ
โอ้โห เลยพี่
เลอะเลยนะ
ใช่ที่ไหนพี่ลอง ทุกคนดูดิ แดงแป๊ะนะ
คนดู โอ้ท่านครับหันหลังให้ผมนิดหนึ่งได้ไหมครับ คนสวยมากเลยนะแต่มันต้องรีดอ่ะ น้องแฟรงค์ไม่มีเครื่องรีดผ้านะ นี่สวยมากเลยคนดูดิ ขอบคุณมากครับท่าน ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคน โหทุกคนผมบอกให้วันนี้เนี่ยคือแบบอากาศเนี่ยอบอ้าวมากเลยนะขณะผมเดินทางวันนี้ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยนะเดินทางวันนี้ร้อนแบบ ร้อนจะจัดเลยนะแล้วก็ผมก็ได้แบบล้างหน้าล้างตา สระหัวไปแป๊บหนึ่งผมก็รู้สึกแบบคือทุกคนผมจะบอกให้นะพอเวลาเราเดินมาในป่าหรือว่าเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ยพอเวลาเหงื่อเราออกปั๊บเนี่ยทุกคนอย่ารีบเอาหัวเนี่ยเอาน้ำพรมหรือว่าเช็ดหัวแบบผมนะเป็นเคสนะ คือผมเนี่ยเดินมาร้อนๆเหงื่อออกเนี่ยคือผมเนี่ยเอาน้ำเนี่ยราดหัวผมเนี่ยจุ่มหัวลงไปในน้ำเลยนะ แล้วผมรู้สึกแบบมึนหัวแบบ กระอักกระอ่วนขึ้นมาทันทีแล้วก็แบบเหมือนมีเลือดกำเดาออกนิดๆนะผมให้ดูไม่ได้เมื่อกี้นะผมแบบเฮ้ยผมเป็นอะไรวะ อะไรประมาณเนี้ยผมตกใจมากเลยทุกคนอันนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะทุกคนอย่าทำตามกันนะครับว่าเดินป่าไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรเหนื่อยๆหรือว่ามีเหงื่อออกเนี่ยหรือไปอยู่ในแดดร้อนๆเนี่ยทุกคนอย่ารีบเอาหัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจุ่มน้ำหรือว่าเอาหัวราดน้ำนะมันจะทำให้เรานี่ตื้อๆมึนๆเหมือนแบบ แล้วก็มันจะมีเลือดออกจากกำเดาหน่อยหนึ่งนะทุกคนผมเมื่อกี้ฝาก ไว้เป็นอุทาหรณ์นะอย่าทำตามผมนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทุกคนขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะครับผมที่เขาได้ซื้อเสื้อนะครับ นะครับผมฝากให้ท่านนะวันนี้ผมก็เลยจะเอามาให้ท่านด้วยนะครับ ก็เป็นเสื้อสวยมากๆทุกคนวันนี้นะครับผมก็เลยแบบ แบบผมก็ไม่รู้ว่าชุดอะไรนะแต่เขาฝากมาแบบสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านนะวันนี้ แต่เป็นเสื้อที่สวยมากเลยนะ นี่อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระโปรงอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะพับไว้ก่อนแล้วก็เราจะเอาไปให้ท่านกันนะแล้ววันนี้ผมไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะ ผมพาน้องวินมาด้วยนะครับ นี่ครับทุกคน
สวัสดีครับจากช่องน้องเวงพลเล่พีครับผม
ก็ใช่ครับวันนี้ก็เอาเสื้อมาให้ท่านนะจริงๆถามว่าบางคนถามทำไมไม่ใส่ถุงไม่ใส่อะไรมาทุกคนผมเอามาแล้วถุงมันเกี่ยวกับหนามมันก็เลยขาดเราก็เลยต้องถือกันมาแบบนี้นะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเราจะเดินทางไปหาท่านกันนะครับทุกคน
ครับผมครับ ครับผม ไปครับ
อากาศร้อนมากวันนี้ไป
ไปครับผมไป
ไปดีกว่า น้องวิน ลองเองนี่ก็สวยจัดเลยวันเนี้ย
รองเท้าขาดพี่
ทุกคนวันนี้ วันนี้เดินมารองเท้าน้องวินก็ขาดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนขากลับเนี้ยน้องวินจะเดินยังไงนะเพราะหนามโคตรเยอะ จริงๆเราไม่อยากใส่รองเท้าผ้าใบนะเพราะว่าอีกอย่างอ่ะมัน มันต้องเดินในน้ำอะไรแบบเนี้ยผมเคยใส่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยน้ำมันกัดเท้าแบบแสบมากๆเลยนะ มันทำให้มีรอยพุงรอยแผลนะ น้องวินก็เลยรองเท้าขาดไป โอ้ทุกคนตอนนี้เป็น สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะเกือบเที่ยงแล้วนะครับผม เราเดินทางหาท่านนะ ผมบอกเลยวันนี้อากาศมัน ร้อนมากๆเลย น้องวินร้อนไหม
ร้อนพี่
ฮะ
ร้อนผมว่าผมไปอาบน้ำเลย
อะไรนะ
ไปอาบน้ำเลย
ยังจะอาบน้ำซะหน่อย
ใช่
ได้ดิ พี่ล้างหน้าล้างตาพอพี่อะ ไม่อาบน้ำเลยล่ะ ร้อนก็จริง
พี่ไม่อาบน้ำอ่ะ
ฮะ
พี่ไม่อาบน้ำอ่ะ
โอ้พี่ไม่อาบแล้วเมื่อกี้พี่เอาน้ำราดหัวก็เลือดออกเองไม่เห็นเหรอ
น้ำน้ำมันลดลงมากเลย
อืมน้ำมันลดลงยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่น้ำมันลดทุกคนดูดิ โอ้ทุกคน
พี่อะไรพี่
ผมผมโดนผึ้งต่อยนะฮะ
ฮะ
โอ้โหดูดูรังมันดิทั้งรังอ่ะ น้องวินเห็นปะ
โอ้โห
เต็มเต็มดอกเลยนะฮะ
เจอพี่
โอ้โหเต็มเต็มอ่ะ ผมโดนผึ้งต่อยนะ เจ็บมากเลย อือหือ
เออเมื่อวานไม่เห็นเนี่ย
คือคือ เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดมัน
อือหือน้องวินอย่าเดินเข้าไปใกล้
ผมไม่โดน
มัน
โอ้โหหลังมันเลอะเลยพี่
มันเจ็บปวดแสบมากเลยนะตอนเนี้ยเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่า
โดนหัวพี่โดนโดนอะไร
โดนโดนหัวแล้วก็โดนแขน คือมันจี๊ดขึ้นสมองเลยอ่ะ
ผมเชื่อพี่โดนยังไง
อือหือปวดปวดปวด ปวดมากเลย คือ <laughs> ทุกคนดูดิ โอ้ยพระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวผมจะให้ดูรังมันนะ
ผมไม่โดน
นี่
เห็นเลย
รังเบ้อเลอเลย นี่เลยนะฮะ
โอ้วันนี้สวยจริงพี่
โอ้โห วันนี้ผมซวยจริงนะ เดินมาไม่ว่าโดน <laughs> โดนแตนกัดอีกไม่รู้ว่าแตนหรือว่าอะไรผึ้งหรือเปล่า
แตนพี่แตน
แตนเนาะ
ใช่
กัดโคตรเจ็บอะน้องวิน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แบบเต็มเต็ม เต็มเต็มคาราเบล เองเองลองดูหนามมันดิอยู่ในมือพี่ปะ
นะ
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โหเนี่ยฝังไว้
นี่ นี่คนเนี้ย
ดึงออกดิ
ไม่มีหน้าพี่ อืมเป็นเป็นรอยอย่างเดียว
ไม่ใช่ตรงนี้พี่โดนตรงนี้
นี่ตรงนี้อืมตรงนี้ ใช่ไหม
อืม
นี่ใช่ทุกคนเนี่ยพี่แฟงโดน
ใช่เจ็บมาก
หลังมันเลย
แล้วก็ตรงหัวอีกทีหนึ่งโอ้โหบนหัวจี๊ดเลยนะ บนหัวจี๊ดเลย เอาไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เฮ้ย
ถือว่า เราเดินในป่าวันนี้เราไม่ระวังเลยนะ ป่ะ อุ้ย
นี่สวย
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผมซวยมากเลยนะ
ท่าน ท่านอยู่ที่
ท่านอยู่ไหม
จริง
โอ้ ท่านอยู่ใช่ไหม
ท่านแจ้งเรา ท่านไม่
วันนี้ท่านก็อาบน้ำนะ ก็คือเขาเรียกว่าเราเดินในป่าเนี่ยคือเราอย่าประมาทนะ จริงๆเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ประมาทหรอกนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยมองแค่ข้างหน้านะพอดีผม ลุกไปปั๊บโดนปุ๊บเลยโอ้โหแบบ ผมนี่เจ็บมากๆเลยนะฮะ
ผมไม่โดน
แต่น้องวินไม่โดนนะเพราะน้องวินไม่ได้เดินใกล้รังเขานะครับ
ผมไม่ได้มาผมมาทางอื่น
อืมน้องวินมาอีกทางหนึ่งผมก็เลยโป๊ะเลยดีรังก็เริ่มให้กัดผมตั้งรังนะ ก็ไม่เป็นไรทุกคนฮะ ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วกันวันนี้นะ ว่าแล้ว วันนี้ มี น้ำออกทางจมูกอีกไม่ว่ามาโดน แตนกัดสองทีนะฮะตรงหัวทีหนึ่งตรงแขนทีหนึ่งดีนะเขาไม่รุมผมทั้งหลังนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าบางคนที่แพ้ก็อาจจะเจ็บปวดเป็นไข้ก็ได้นะ
ท่านสวัสดีครับ ท่านอยู่ที่
ท่านมาอาบน้ำนี่ ท่านครับสวัสดีครับท่าน
เป็นยังไง โดนแตนต่อย
วันนี้ผม รู้สึกว่าโชคไม่เข้าข้างผมเลยครับท่าน ก็ผมเดินทางมาเมื่อกี้ก็โดนแตนต่อย แขนบวมเลยครับแล้วก็หัวก็บวมเลย เจ็บมากเลยครับท่าน
มาท่าน ผมเก็บที่กลับมา
ท่านครับ วันนี้ก็มีพี่ เอฟ ซี เขาซื้อชุดมาให้ผมเนี่ยเอามาถวายท่านนะครับ นี่ครับท่าน ไหนน้องวินลองกางให้ท่านดูดิ
อ๋อ
ทุกคนน้องแฟงขอ
ท่านเรียกกินอะไรพี่
ไม่รู้อ่ะทุกคนน้องแฟงขอนั่งแป๊บหนึ่งนะคือแบบ กัดผมแล้วก็มัน ปวดไปทั้งร่างกายเลยตอนเนี้ย มึนหัวไปหมดเลย ไม่รู้วันนี้เป็นวันอะไรของผมนะซวยมากๆเลยนะครับผม
พี่ เห็นไหม
โอ้สวยสวย เนี่ยท่านท่านมาเล่นน้ำนานยังอะครับ
ข้ามาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
อ๋อ ท่านบอกท่านมาได้สักพักแล้วสวยไหมครับท่าน
สวยมาก
ครับผม
ฝากขอบใจ ช่วยเขาด้วย
ได้ครับท่านเดี๋ยวผมบอกพี่ เอฟ ซี ให้นะครับ
อืม พี่อันนี้ให้ท่านเลยนะพี่ พี่
ฮะ
ให้ใครวาง
อืมมอบถวายท่านเลย โหวันนี้พี่ซวยมากเลยน้องวิน พี่โดนแตนกัดเจ็บมากปวดตอนนี้ปวดหัวไปหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นวันซวยอะไรของพี่นะ
ขอบใจเจ้ามาก
ท่านครับวันนี้
เล่นน้ำไปให้พี่
ท่านครับวันนี้ผมอาจจะพูดน้อยนิดหนึ่งนะครับขอโทษท่านด้วยนะครับเพราะว่า
เล่น
<laughs> ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมมีอาการจากการโดนแตนต่อยนี่คือมัน มันเจ็บมันปวดไปหมดเดี๋ยวผมจะให้กล้องดูนิดหนึ่งดีกว่าน้องวินเดี๋ยวให้กล้องดูดิว่าเห็นปะ
ได้พี่
เห็นป่ะเนี่ย
นะ
เห็นไหม เห็นปะ
เนี่ยทุกคนแดงโอ้โหเบลเลอร์เลยพี่
นี่จ้ะ
ใช่อะ
แล้วก็ดูตรงหัวดิมีไหม
นะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันกัดตรงเนี้ย
เอาเนี่ยแดง แดงแป๊ะเลยพี่
หันไปก่อนสิ
อะไรนะครับท่าน
ฮะ
ได้ครับเดี๋ยวท่านจะแต่งตัว
นะครับ คนท่านแต่ง
ท่านไปทางอื่นก่อนท่านจะแต่งตัว
ได้พี่ เดี๋ยวท่านแต่งตัวนะดู
เห็นไหมวิน
เห็นพี่โอ้โหเบลเลอร์เลยพี่
เป็นเลอร์เลยนะ
ใช่ที่ไหนพี่ลอง ทุกคนดูดิ แดงแป๊ะนะ
อันนี้เขาเรียกว่า เดินไม่ระวังในป่าเนี่ยคือเราอย่า
ประมาท
ประมาท เราประมาทอันนี้เป็นแค่แตนนะเองคิดดูถ้าเป็นรังต่อดิ
ใช่ ถ้าเป็นผึ้งนี่ยุ่งเลย ผึ้งมันตามสุดได้
อืมพึ่งมันตามสุดอันนี้เขาเรียกว่าประมาท ถามว่าประมาทไหมมันก็ไม่ได้ประมาทนะ
เราไม่เห็นนี่
มันไม่เห็นจริงๆเพราะว่า รังมันสีดำนะ
ใช่
ตอนนี้คือแบบมึนหัวแล้วปวดหัวมากๆแต่ก็ทนได้อยู่นะ
แต่ปกติเราเดินมาไม่เห็นมัน
อืมปกติเดินมาไม่เคยเห็นเลยนะครับ วันนี้นี่คือน่าจะเป็นวันที่ผมแบบ
สวยสุด
ฟาดเขาเรียกฟาดเคราะห์ดีกว่า ฟาดเคราะห์ดีกว่า เห็นป่ะน้องวินบวมไหม
เห็นพี่โบมันเลอร์เลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่
เนี่ยถ้าเป็นคนแพ้เนี่ยคือแบบเขาจะเจ็บปวดทรมานมากเลยนะครับ
ทั้งตัว
จีช่วยไหม
เฮ้ยพี่ ท่านเสร็จแล้ว
เออ
ทุกคนดู
สวยมาก
โอ้
ท่านครับสวยมากเลยครับท่าน
ขอบใจเจ้ามาก
ครับท่าน
ผมไปเล่นน้ำได้ยังพี่
พี่ เอฟ ซี ท่านฝากมาครับ
ผมไปเล่นน้ำได้ยัง
เองจะเล่นน้ำเลยเหรอท่านครับเดี๋ยวให้น้องผมเล่นน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมครับท่านเดี๋ยวผมไปนั่งคุยกับท่านครับ
ใช่
เจ้ามานั่งข้างๆข้าสิ
อะไรนะครับท่าน
เจ้ามานั่งข้างๆข้า
ได้ครับเดี๋ยวผมไปแป๊บหนึ่งได้ไหมครับท่าน <laughs> ตอนนี้ ผมเจ็บไปทั้งตัวเลยอ่ะแล้วก็ระบมปวดมาก เดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้
พี่ มันขึ้นมากเลย
เนี่ยเองใช้ขันท่านก็ได้ขออนุญาตท่านก่อนแล้วก็ครีมอาบน้ำอ่ะ
ท่าน อันนี้ใช้ได้เลยพี่
ใช้ได้ สามารถสระได้อาบได้อ่ะ
ได้ได้
แต่แปรงสีฟันอย่าไปใช้ของท่านนะ
ครับ อืม
สดชื่นไหม
เออเย็นมากเลย
ท่านครับท่านทำใจนิดหนึ่งนะน้องผมแบบเขาจะเป็นคนดื้อนิดๆหน่อยๆครับน้องวิน
เจ้าอาบหลายๆรอบก็ได้
มาครับท่าน
เจ้าอาบน้ำ
ท่าน ท่านบอกว่าอาบหลายๆรอบก็ได้น้องวินสาหัวถูตัวได้หมดเลย
ได้พี่ ผมจัดให้
แล้วอยู่บ้านน้องเจ้าได้อาบน้ำบ้างหรือไม่
อ่าครับ
น้ำเจ้าเปลี่ยนสีหมดแล้ว
นะครับ
โอเคครับท่านผมเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
บ้านหลังเจ้าไม่คิดจะถูบ้างหรือ
เดี๋ยวผมจะไปนั่งกับท่านนะครับ
อะไรกันนะ
บ้านหลังเจ้าไม่คิดจะถูบ้างหรือ
ท่านท่านท่านบอกกับน้องวินว่าน้องวินไม่คิดจะ ถู จักรแล้บ้างหรือท่านบอก น้องวินอย่าไปใช้ของท่านหมดนะที่บ้านเราก็มี
ว่า เป็นไรเฮ้
ใช้เลย
อยู่ทุกที รอยใหญ่มากเลย
เจ้าเดินไปอย่างไร
ก็ไม่รู้ว่าผมก็มุดมุดอยู่ๆก็โดน ทั้งหัวทั้งแขนเลยครับ ท่านให้ผมนั่งตรงไหน ผมเห็น
เจ้ามาข้างข้าสิ
ได้ครับ ได้ครับท่าน
ข้าขอกอดเจ้าได้หรือไม่
ได้ครับ
เอาแขนมาสิเจ้าจะช่วยบรรเทาเจ็บให้เจ้า
อืม
งั้นผมขออนุญาตไปนั่งตรงนู้นครับ ก็วันนี้ก็แค่เอาชุดมาให้ท่านนะทุกคนแล้วก็พี่ เอฟ ซี ฝากมานะน้องวิน นั่นแหละทำความสะอาดตรงนั้นให้ท่านด้วย
ครับพี่
นั่นแหละทำความสะอาดร่องน้ำให้ท่านด้วยก็ดี
ได้ครับ
เดี๋ยวทุกคนที่ผมไม่ไป ออกกล้องหรือว่าไปนั่ง ใกล้ๆท่านนะทุกคนนะมัน มันปวดนะเดี๋ยวผมขอนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เหมือนไข้จะขึ้นด้วยนะรู้สึกนะ ทุกคนคิดดูนะอันนี้แค่ ลุมกัดผมสองตัวนะ ถ้าลุมผมทั้งหลังเนี่ย ผมว่าผมไม่น่าไหวผมว่าน้องวินก็มาก็มาอาบน้ำจริงอ่ะเพราะว่าน้องวินบอกว่าอยากมา ว่าแล้วทำไมน้องวินอยากมาด้วย ทีแรกผมเนี่ยชวนน้องหลงมานะฮะ น้องหลงก็อยากมาผมก็เลยแบบเอออยู่บ้านคนหนึ่ง ดูน้องหมาน้องแมวด้วยกับน้องใหม่ ก็เลยแบบน้องวินบอกเอออยากมาผมก็เลยแบบ
ท่านไม่ว่าใช่ไหมพี่
อยากมาก็มา ไม่ว่าหรอก เอ็งจะทำอะไรอ่ะ ท่านครับ ผมรบกวนท่านยืนแล้วก็ให้ดูชุดหน่อยได้ไหมครับที่ท่านใส่ ผมดูแล้วแบบสวยสง่ามากเลยครับท่าน โอ้ สวยมากเลยครับท่าน คนดู โอ้ท่านครับหันหลังให้ผมนิดหนึ่งได้ไหมครับ ควรสวยมากเลยนะแต่มันต้องรีดอ่ะ น้องแฟรงค์ไม่มีเครื่องรีดผ้านะ นี่สวยมากเลยคนดูดิ ขอบคุณมากครับท่าน เป็นไงน้องวินน้ำเย็นสบายไหม คนดูน้องวินดิ เหมือนแบบมันเล่นละครให้ท่านดูเลยอ่ะ น้องวินจะทำอะไรอ่ะ อ๋ออาบน้ำ อืมไว้ของท่านที่เดิมนะ
ได้พี่
โอ้โหเหมือนไข้จะขึ้นจริงด้วยนะครับ ตอนนี้แบบปวดหัวไปทั้งตัวเลยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเลยนะครับ รังมันใหญ่นะทุกคน
น้ำข้าเปลี่ยนสีหมดแล้ว
<laughs> น้องเวนท่านบอกว่าน้ำเปลี่ยนสีหมดแล้วเองอาบเนี่ย เองไปอาบข้างบนก็ได้มาอาบตรงนี้มันขุ่น
ไม่เลยพี่
เองอาบสักขุ่นหมดเลยอ่ะ โอ้แต่ท่านเป่าลงก็ ท่านเป่าให้ผมก็เริ่มหายโอ้ยเหมือนเริ่มหายบวมว่ะน้องวิน
อืม
เอ็งลองถือกล้องให้กล้องดูนิดนึงดิเหมือนหายบวมเลยนะเนี่ย
น่ะ
ท่านเป่าให้ผมนะหายบวมไหม
เออพี่ใช่
หายบวมลงหน่อยนึงนะ
หายเลยพี่ลองพับแขนลง
อืม
โอ้หายเริ่มหายแล้ว
เออเริ่มหายบวมว่ะ
ใช่แต่ก่อนบวมปุ๊ดเลย
ทีแรกบวมเบลเลอร์อันนี้เริ่มดีขึ้นนะ
ใช่พี่
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณท่านมากเลย
ต้อง
ขอบคุณท่านจริงๆนะฮะ ขอบคุณท่านจริงๆนะที่แบบว่าเป็นหายบวม อ้าว
อ้าว
น้องวินท่านไปไหนล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านไปไหนอีกแล้ว
เมื่อกี้
เอาเองอาบน้ำยังไม่เสร็จด้วยอ่ะ <laughs> อาบน้ำยังไม่เสร็จด้วยน้องวิน
ใช่พี่เนี่ย
ไปไปอาบน้ำไม่เสร็จไป ท่านไม่อยู่แล้วท่านกลับแล้ว ท่าน ทุกคนนะท่านเนี่ย พอเวลาท่านเดินทางกลับเนี่ยคือท่านไม่เคยบอกน้องแฟรงค์เลยนะครับ มันเดี๋ยวเรื่องเนี้ยผม จะลองถามท่านดูนะจะลองคุยกับท่านดูนะครับว่าพอเวลาท่านไปเนี่ยท่านบอกผมนิดหนึ่งได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
พี่แต่ผม
อืม
พี่ ผมไปข้างบนนี้กินอะไรไม่เหม็นเนี่ย
เองไปข้างบนกินเหม็น
แต่ตรงที่ผมไปยกนั่นน่ะ
ไม่รู้กินอะไร
ไม่รู้ แต่ปกติท่านไม่ให้ไปยุ่งแน่พี่
อืมปกติท่านไม่ให้ไปแถวแถวนั้นเลย
อ่าไม่ทำไม่ไม่บอกผม
โอเคไปน้องวินรีบใส่เสื้อดีกว่า
ไปไป
พี่ก็โดน แตนต่อยกัดเหมือนฝนอ๋อเหมือนหัวเนี่ยมึนไปหมดแล้วปวดหัวนิดๆแต่แขนเนี่ยเริ่มหายบวม ยังไงก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ช่วยเป่าแขนให้ผมนะรู้สึกว่าแขนผมจะดีขึ้นนะฮะ แต่หัวเนี่ยยังปวดอยู่เลยนะ ไปน้องวินรีบใส่เสื้อเดินทางกลับกันดีกว่า
ทำไปไม่บอกไม่เจ้าเลย
ทุกคนยังไงคลิปนี้ผมต้องขออภัยนะผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ พี่ เอฟ ซี แค่ซื้อเสื้อมาแล้วก็ให้น้องแฟรงค์มาถวายนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ใส่ก็สวยมากแล้วก็อีกอย่างวันเนี้ย <laughs> น่าจะเป็นวันที่ไม่ดีของผมด้วยแหละอยู่ๆก็ <laughs> โดน แตนเนี่ยรุมกัดนะทุกคนโอเคน้องและเองจะเดินกลับได้เหรอเองไม่มีรองเท้าอ่ะ
ไม่ต้องเดิน
แน่ใจนะ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนปวดหัวมากตอนนี้เดินกลับอีกไกลครับ